อ้าว ไป ครับอยู่กับลุงมานีอีกแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่น โหมด Relax Zone ครับแหม เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไป เหินฟ้า กับไอ้รถกบคันนี้ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันจะสนุกดีอยู่นะ มันแบบเป็นแบบโซนผ่อนคลายโซน freestyle Relax Zone นะครับว่ามันก็ หนุกหนานนี่อยู่เดี๋ยวดู step แรกโดดเหินฟ้า ปั๊บ โอ้โห
มาซ้อนหนูไหม
ไหน ไปดูไอ้ต้าก่อนไอ้ต้ามันอยู่ไหน
มองไว้มองไว้ อุ้ย
โอ้ยจมเสียงจมน้ำโอ้
ดูดิ มันค้างแบบนี้เลยเดี๋ยวหนูจะทำอะไรดูพ่อ
โอ้ย bye bye
เดี๋ยวเราต้องมานี่ต้อง
เอาไปหามัน โอ้ยเรือ ตายอยู่กลางทะเลแล้วปะครับ <laughs> ไปหามันก่อน ไปหน่วย rescue ไปหา ยาฮู
ไม่ทำ
มา ไม่ข้ามวะ อ่ะ
ไปหาเอง
มากลับเข้ามาไอ้หนู
เงี้ยว
ไอ้แม่ครับเราจะทำการลอยไปบนอากาศให้ยาวนานที่สุดนะครับตรงนี้นะครับ เราจะเอาเหลี่ยมนี้มั่งครับเอาเหลี่ยมเนินนี้ครับเนินนี้ครับ มัน ว้าว โอ้ยโอ้ย กดไม่ติดโอ้ เนื่องจากไปกด เร่งเทอร์โบก่อน speed
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสิไหนวะโอ้ ดูขาง โอ้
เงี้ยว
วับเข้ามาอีกหนึ่งคนนะกางเกงแดง เอาละครับเดี๋ยวเราจะตรงนี้แล้วครับ เป็นจุดที่เราจะเหินขึ้นไปแล้วครับไป โดด ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เดี๋ยวไปซ้อนตูดไอ้ต้าดีกว่า เดี๋ยวดูไอ้ต้ามันเหินอีกรอบนึงแล้วกันอยู่ไหนครับนู่นครับ นี่ครับเดี๋ยวเราคอยมองเลย
ไม่จะมองใช่ไหมจะไปซ้อนใช่ไหม
มองก่อนครับมองก่อนครับ มองก่อนครับ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
พร้อมครับพร้อมครับ
แทนแทน แทน
มาแล้วครับ
แทน
ว้าวโอ้โห เจ็ด โอ้จมน้ำไปแล้ววาร์ปเข้ามานี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้น ลงมานี่จะไปขึ้นมั่งเอาละครับไป
เอาเล่นตรงนี้ก่อน
ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยเอาลอยสูงๆมาเมื่อกี้ก่อน ตรงนี้ที่หลัง ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ พรามพราม ไม่ติดจ้ารอบนี้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
เงี้ยว เอาชาแท้ละ
พร้อมแล้ว เยี่ยม ยาฮู ไม่ค่อยสูงนะเหมือนน้ำหนักไอ้อ้วนข้างคนหลังมันจะเยอะ ไม่เกี่ยวกันหรอกอ่ะเดี๋ยวไป อีกสักรอบสิ สูงหน่อย ไอ้คนหลังมันอ้วนหรือเปล่าวะ
ยังเบนแล้ว
เตรียมพร้อมครับเตรียมเหินครับไปแล้วครับ ว้าวเอาไม่ลงน้ำวะไม่ถึงน้ำ
รอบสุดท้าย
รอบท้ายครับรอบท้ายครับ <laughs> มันไม่ลอยเหมือนตอนที่เราดูมันเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ใหม่ครับใหม่ครับ เอาครับตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเรียบร้อยครับ ออกเตรียมเหินครับเตรียมเหินครับ เตรียมเหินครับเตรียมเหินครับ ว้าว เรียบร้อย จมน้ำจมทะเลไปที่เรียบร้อย ไปหาเหลี่ยมอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งขึ้นไปบนตึกนู้น ดิ
เดี๋ยว
ตึกเขียวครับที่หมายครับเล็งตรงนู้นครับ เล็งตึกเขียวไว้ บีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วย โดด รอแป๊บครับ
คุณดาวคุณดาว
วุ่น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  Let's go ไปแล้วครับ ไม่ถึง
<laughs> มา
Let's go
โอ้ไม่ถึง
ไม่ถึงครับนี่ต่ำไปนิด
ไว้ หน้าไวเกิน บับบับ
โอเค อันนี้ได้6-7 นาที โอ้โหโอ้หมุน3 รอบนี่ โอ้โห
เน้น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  เน้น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 
เอา
เน้น
ตกน้ำป่ะ
หนีให้อยู่นอกดีไหมนะ ขึ้นมา
ไป กด reset ได้ไหม ได้
กดมาได้ เออได้ละ ปรับ
ถ้าไม่มีรถล่ะถ้าไปอยู่ข้างนอกทำไง ก็มีปุ่ม reset ไหมไม่มี
ไม่มี
แล้วจะเข้าไปได้ไง
บ่มีเข้าไปทางโน้นข้างหน้าเราอะ
ข้างไหน อ๋อ
เนี่ยนั่นเนี่ย
อ๋อมาทางนี้ มาไต่ขาวเอาไง
<laughs>
โอ้โห
เดี๋ยวดู
ไหนมันไปได้เหรอว่ายไปทางนู้นได้เหรอ ใช่ป่ะ ต้องขึ้นเขาเหรอ ไม่ถ้าเกิดไม่มีรถมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวลองดู มันก็น่าจะไปได้แหละที่กว้าง
อ๋อ
เออเอาตรงนี้ดีกว่า จะลองเหินดู
เออ มันตกก่อน ไม่มีแรงขึ้นลอยรถคันนี้ <laughs> บอกแล้วมันไม่มีแรงขึ้นต้องรีบทำเลยเนี่ย
กระโดดยังไม่มาครับ
เอา
เฮ้ย
เรียบร้อย
แบบ
ตอนนี้มันไม่มีใครอยู่ในโซนนี้เลยนี่หว่า หมดคนแล้วไม่มีคนเข้า
เงี้ยว บับ บับ
โอ้ตีลังกาเว้ย อ่ะ มามันก็หนุกดีแหละเอาไว้เล่นคลายเครียดดี สำหรับโหมดนี้โอ้โหวิวสวยจัดเหมือนรถไต่ถังเลยว่ะ โอ้โห
ติด
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับตอนนี้ออกไม่ได้ครับพี่มานีก็ต้องนั่งเอียงคออยู่อย่างนี้ครับ โอ้ เอา โอ้
มองเห็นข้างในเลย
เอาครับมันได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะเอียงคอกันอยู่อย่างนี้สองคนแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ bye bye ให้ตามันพุ่งไปอีกรอบหนึ่ง ยาฮู bye bye ครับผม